ไอเรียกรถจากไอกดการกด M อ่ะ
อ๋อนี่ไง
เออนั่นแหละ
เรียกพอใช่ป่ะกดอะไรไปไอ้เหี้ยกูเรียกเครื่องบินไอ้สัตว์
กดเรียกเงิน <laughs> อ๋อลืมไปไอ้เหี้ยมันเอาอันที่มึงขับปัจจุบันนี่ก็คือขับล่าสุดอะไอ้เหี้ย
เอ๊ะเอฟอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันเรียกเครื่องบินให้กู
ระเบิดเครื่องบินไอเวฟดีกว่า
เหี้ยอะไรโอ้โหเรียกเจ็ตให้กูเลยไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้แม่งกูมีรถใหม่มาให้ดู
ไหนน้องรถใหม่ไม่พี่ระเบิดที่บอก
เจอที่บ้านนะ
บ้านใครวะ
เออเหี้ยละบ้านอ๋อเดี๋ยวนะบ้านมึงอยู่ไหนก่อนเว็บ
นั่นไงเพชรมณีอ่ะ
เพชรมณีพ่อมึง
<laughs> จังหวัดไหนวะไอ้เหี้ยที่ไหนไว้กูไม่รู้จักอะ
เออเนี่ยแถวรถซันโตแถวๆนี้แหละฉันมาแล้วเพื่อน วู้ฮู้
ไหนกู
กำลังจะเรียกใหม่โอ้คันนี้เลยนะ
ใช่คันนี้เลยที่บอกกูแบบ
โอ้เป็นเลยที่สุดเลย
<laughs> หน้าทิม
พอนี้รู้สึกว่ามัน
ไอ้คันนี้ไง
คนละ
จะกันระ
ที่กูบอก
เอาไอ้เหี้ย
มันกันระ
ว่าฟรีอ่ะ
เบิดได้ดีนะคันนี้
เออจริงเหรอแต่ลองระเบิดดิกดเลยกดเลยกดเลย
เหี้ยอะไรขึ้นวะเฮ้ย ไอ้แบงค์แบงค์แบงค์ไม่รู้ผมกระโดด
อู้ของจริงว่ะเฮีย
ใช่มันก็ได้
เครื่องกูติดไฟเลยเฮียเครื่องกูรถกู
ไม่ มันแค่ติดไฟ มันไม่ได้จะระเบิดมันแค่ติดไฟเฮ้ยอีเวนต์ว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยอีเวนต์ฆ่าคนเฮ้ยอีเวนต์
อีเวนต์ไม่มา
เฮ้ย
อีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์อันนี้ได้ตังค์อีเวนต์นี้ได้ตังค์
เอ อ สงสัยไม่ได้อัพกรอบมา
ไอ้เหี้ยเก่งตายไอ้เหี้ยแบงค์
ไอ้เปล่า
เฮียแบงค์รถกูเพิ่งซื้อไอ้เฮียแม่งมึงระเบิดทิ้งเลย
ไม่เป็นไรกู้ได้ฟรี
กูฟรีเนาะ
แล้วกู้ฟรีขึ้นมา200,000
<laughs> พ่อมึง
ซื้อใหม่คุณดูหน้าพิซซ่านะเวฟคุณดูหน้าพิซซ่าดิ
แต่ว่า
มา
ไปไหน
เดี๋ยว เนี่ยพี่เห็นบ้านหลังนั้นนะบ้านสีเขียวบ้านของผมนะพี่
ไม่เห็น
บ้านสีฟ้าก็ได้อะบ้านที่อยู่ใกล้อพาร์ตเมนต์น่ะเห็นป่ะ
ฟ้าไหน
บ้านไหนนะ
รูปบ้านอ่ะ
ขออีกที
อพาร์ตเมนต์เราอ่ะ
อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์สรุป
โต๊ะที่ทำไฮอ่ะที่ทำไฮอ่ะ
เอออพาร์ตเมนต์อะว่าง่ายๆ
เดี๋ยว นะ
เอ้ยไอ้เหี้ย NPC เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
พร้อมยังพร้อมยัง
รีบออกมา อย่างนี้เดี๋ยวปา
อ๋อไอ้เหี้ยเอ็มพี
พร้อมยัง
เนี่ยเดี๋ยวปาระเบิดไประเบิดแล้วก็อันนี้ไปได้เลย
ชนรถกู
สอง
ไปเร็ว
ตูม
กี่ครอบครัวยิงไอ้เพชร
เหี้ยแม่ง
เก่งดูดิเดี๋ยวนี้ ใครบอกว่าเราจะวิสัจจาวะ
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยโอกาสแสงโอกาสแสงโอกาสแสง โอกาสแสง
ไว้อย่างเหลี่ยมเลย
อู้ไกลเข้าที่หนึ่งก่อน ได้ เงินได้เปอร์เซ็นต์เงินเยอะกว่าคนอื่น ในการทำให้
ไอ้เหี้ย
วางระเบิดไปแถวนี้ดีไหม
ดีมี
โอ้
โอ้พี่
เอ๋เราจะได้เปอร์เซ็นต์กันเยอะแล้วเราจะได้เงินเยอะ
เยี่ยมแม่งมืดนี่จะมองไม่เห็น
เฮ้ยมาสิพวกคนจนดี
ใช่แล้ว กดรถไปแรง
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมาแล้วโอ้ย พี่ พี่ พี่พี่เบรกหน่อยพี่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 
เฮ้
แรง
ยมีคนกำลังตามเรามาติดเก่งมีคนกำลังตามเราติด
ไอ้พวก
ไอ้เหี้ย
จัดการ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยจัดการ
ไอ้เหี้ยเจ๊
ผมก็จะ
เหี้ยแม่ง
ยิงยางมัน
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ยาง
ไอ้เหี้ยยิง
ไอ้เหี้ยมันไม่
รถกูไม่ยาง
ไอ้เหี้ยมันไม่มียางไอ้เหี้ย
ใครบอกว่าต้องใช้ยางเก่ง
รถไอ้เวลมันไม่มียางอันนี้
อันนี้เอาเลย
ตัดกำลังตัดกำลัง
ระเบิดใส่ตัวเอง ปั่นระเบิด เฮ้ยได้เว็บนี่ดิ ขอแค่กระชิบมันก็พอ อย่าโดนกันเองนะเก๋โดนกันเอง
<laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอีเวนต์ใหม่เฮียขับเครื่องบินไอ้เหี้ยเครื่องบินเต็ม map เลย
เอ้ยใครแม่งปาระเบิดลงวะ
<laughs>
ที่น่าเกลียดชิบหาย
ปีศาจตามมาเฮ้ยเก่งปีศาจตามมาเร็วจัดการข้างหลังเร็ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่สาวแล้วเหรอ
เฮ้ยเบียดเบียดเบียด ตำรวจคือ ได้อยู่ได้อยู่เบียดขวางทางขวางทาง
นี่ต้องบอกแม่งเกะกะ
ไอ้เหี้ยของอะไรระเบิดกูหมดแล้วไอ้เหี้ยเอาไหม
ไม่นะเราเสียหลักต้องเก่งไม่เป็นไรสนามบินอยู่ตรงไหน
<laughs> ไอ้เหี้ย
สรุปไปไหนนี่
ไปบ้านไงเฮ้ยโดนยิงแกแล้ว
มีไม่ใช่
ไปที่บ้านไปด้วยไม่นะล้อเรา
เจ๊ง โดนจับกู โดนจับกุม
เรายิง
โดนจับกุม กูปีศาจเสียหลักแล้วเฮ้ยแย่แล้ว
ไอ้เหี้ยตำรวจโอ้ โอ
ไม่นะ
้
ไม่นะ ไม่จริง
ไอ้ตากูโดนระเบิดกูอี
น้องๆดูนี่นะครับพี่จะสอนวิธีการโฉบรถสปอร์ตเก่งดูไว้เฮ้ย บาดเจ็บกูจะแกล้งโดนชนซะหน่อย
จะขายการ์ดจอให้ไอ้เวฟอะ
People, think you'll like this.
ไม่เอาอ่ะ
อุ้ยมนุษย์ต่างดาว
ไม่ไอเวฟไอเวฟอีกคนเดียว
กด skip ดิแบงค์
ไปเลย
So there's this
กดไงวะ
County. All right, people, doesn't matter what order you do this in, just get it done. This will pay well. No questions asked. Never met.
ใช้ได้ดิ
Yes
เรามีมนุษย์ตาแดงมนุษย์จกปูนมนุษย์จอห์นวิกแล้วก็มนุษย์ แม่เล้า
มนุษย์ป้า
ไอ้เหี้ยเป็นผู้หญิงที่แบบกล้ามใหญ่ชิบหายเลย
ฮะ
จอห์นวิกอยากโดนจอห์นวิกต่อยตายเปล่า
ไอ้รถใครวะน่ะไอ้เหี้ยมอเตอร์ไซค์คันเดียวนะ
ยังไงก็ของจอห์นวิกไม่รู้อ่ะกูสาแต่งให้เหมือนเลยเนี่ย
แล้วให้กูทำอะไรรอแล้ว
ของพี่ต้องอยู่
น่าจะใช่
ข้างบนตรงเนี้ยคืออะไร
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแล้วเครื่องบินมา
ไอ้ ไอ้เวฟมันคนซื้อทั่วไอ้เวฟอะมันเป็นคนซื้อไอ้เวฟอะเก็บปืน
ไอ้เก่งอ่านดิเก่ง มันอ่านว่าอะไรอะ
ใช่
ดิ
เก็บปืนเก็บปืนไอ้เว็บเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนก่อนพวกเราเป็นคนซื้อ
คนซื้อมันทำเก่งเนี่ยว่ะไอ้เก่งเป็นการ
เออผมถือปืนได้ใช่ไหมเฮ้ยมาแล้วคาซีมาแล้ว เหี้ย
โย่คุณใช่ไหมมนุษย์ตาแดงที่เรานัดไว้
ไอ้เหี้ยแบงค์อยู่ข้างบนมึงเห็นปะ
โคตร
โคตรแกโคตรชัดอะไอ้สัตว์
ไม่เนียน
มึงไปทำตรงนั้นไม่เนียนไอ้เหี้ย
ดู ไม่น่าสงสัยเลย
ไม่สงสัยเลยคนที่กำลังนั่งยองๆอยู่ตรงราวบันไดนะ
ใช่แล้ว
ราศี
ทำตัวลับๆล่อๆไอ้เหี้ย
ใช่ไอ้เก่งอ่ะไอ้เก่งเหมือนกัน
โอ้ยดูตากูดิเหี้ย
ไอ้ เว็บ หลังจากจบไพ่นี้คือแบบมึงเสียตังค์สัก100,000เปลี่ยนตัวละครไหมเพื่อน
อุ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ไปเปลี่ยนตาดีกว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วป้องกันไว้ป้องกันไว้
ป้องกันไว้มนุษย์ตาแดง
ไอ้เหี้ยเอ้า ไอ้เหี้ยตำรวจตาหายข้างหนึ่งไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เดมอน เฮ้ยมอไซค์กูหาย
เอามึงจอดไว้ตรงนั้นเหรอ
ว้ายคือผู้หญิง เทคเอาท์ เวลาฆ่าแล้ว เอาละไงต่อ
โอเคขึ้นรถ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 ได้ขึ้นรถได้ รถกูหายไปไหนอ๋อไม่ใช่เคอรี่โอเค
รถใครวะ คันใหม่คันใหม่
คันนี้คันนี้คันนี้
เร็วทุกคนขึ้นเร็วเราชุดสูตรเอาไปคันอื่น
ไอ้เหี้ย
ไป
คันนี้ได้แค่สองคนเฮ้ย
เก่งมาเก่งเก่ง
ไปเร็วไปเร็วขึ้นไปเลย
เก่ง
พี่เออโอเค
ไปเร็วเวฟขับไปเลย
พี่โอ้โหไอ้เหี้ยรถคนบ้านเลยสัส
เรื่องรถมัน หายไปไหนวะ
คุณรู้ไหมกูหายไปไหนเนี่ยโดนระเบิดไปแล้ว
ใช่แล้วโดนยึดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้คันที่เพิ่งซื้อมาก็เพิ่งกู้แล้วมันก็โดนยึดไปไอ้เหี้ยคุณรู้ไหมกูจะโดนยึดไปอีกอะ
แล้วเขา ผู้มีอุปกรณ์
ลงได้ลงได้กูเกือบล่วงเกือบล่วง
คนมีอุปกรณ์ต้องขึ้นไปเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยยิงกันทำไมเนี่ย
มาแล้ว วูตูด บัตรเครดิต ว้ามาแบบเท่ๆว่ะ
เดี๋ยวแล้วกูก็ต้องโดดลงนี้คือเหี้ยอะไร
ใส่หน้ากากใส่หน้ากากกดจีกดจีพี่เป็นหน้ากากเว็บทำอะไร เว็บนี่เว็บนี่
เวฟ
ข้างบนมีเกาะนะเว้ยเหมือนจะต้องไปหน้าเรือเปล่า
เรียบร้อย หน้าเคลียร์หน้าเคลียร์เอ้ยระวังระเบิดระวังระเบิดด้วยนะระวังระเบิดระวังระเบิด
ยิงทิ้งก่อนยิงทิ้งก่อน เฮ้ยใครวิ่งไปวะน่ะ
เราต้องขโมยเครื่องบินเจ็ตอ่ะ กูได้เครื่องนึงละ กูมีเกาะแต่ไม่ได้มันว่ากูใส่เกาะแน่เลยว่ะ กูเลยเนี้ย
กูลืมใส่กรอกไม่เดี๋ยวเลิกกูจะหมดแล้วเอาจริงๆ
มีขนมดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง กูถึงบอกไงว่ากูเลิกกูจะหมดกูจะแดกขนม
พี่ชายยันผม ขโมย ขโมย
ก็เจอกันปีหน้าไอ้น้อง
ไม่ได้ขโมยลำอื่นป่าวะเหมือนจะเป็นลำเดียวมั้ง
เรียบร้อย
เฮ้ยเราก็ขโมยลำที่มันว่างอยู่เลย
ไปเวฟไปพี่ล่า
ไปทุกคนขโมยลำที่ว่างอยู่เร็ว
เฮ้ยเอาละเฮ้ยเอาลองใกล้ๆไปเลยเดี๋ยวกูเอาลองไกลๆเอง
ลำที่ว่างอยู่จัดเลยครับน้องๆ <laughs> ขับเป็นใช่ไหมกูขับไม่เป็น
ไอ้เหี้ยลืมแล้วขับไงอ่ะขับไงอ่ะลืมฮัลโหล
เป็นกูขับเป็น ไอ้เหี้ย
W แล้วก็กดเลข5 number อ่ะแป้น number
กดเลขห้ากดเลขห้าเพื่อยกขึ้นยกหัวขึ้นกดเลข
ห้าห้า
วิธีขับเหมือนกันหมดแค่นั้น
โอเคโอเค
กดเลขห้ายกหัวขึ้นกดเลขแปดยกหัวลง
G กด G ด้วยกด G โดดตัว
ไอ้เหี้ยพ่อมึงเหี้ย
จากการไฮด้าว่ะเหมือนจะต้องจากการไฮด้า
โอ้ยชิต
ไอ้เหี้ยยิงโดนกูใครวะ
กูโทษ
เฮ้ยกด F แล้วเว้ยถ้าตกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กลางร่มเป็นลูกบาศก์เนี่ยเว้ยพี่
ใครวิ่งมา
<laughs> หิวเพื่อน ลำนี้แน่ๆเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยเหลือ แค่ไฮด้าลำเดียวแล้ว
ใช่ไฮด้าลำเดียวลำสีฟ้าจัดการเลย
ไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูบั๊กปะวะไอ้สัตว์ไอ้ห่าไอ้เหี้ยปีกคือบินหายไปข้างหนึ่งทุกคน
เฮ้ยแต่มึงยังขับได้ก็ถือว่าต้องบินต่อไปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปีกคือบินหายไปข้างหนึ่งแม่งมันหมุนมันหมุนมันหมุนมาดูกูกันดิ
ไอ้เวฟ
ไอ้เหี้ย
เฮียเหมือนพักจะรู้
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเครื่องสว่างไปแล้วเวฟมันจะไปถึงไหมเนี่ยเวฟ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเวฟ
พุ่งพุ่งทำได้ทำได้
พี่เกียร์ขับใหม่แล้วนะเว้ย
เวฟมึงจะตกแล้วนะเอ๊ะไอ้เหี้ยตกแล้ว
ไม่รู้ตาย
ช่วยขึ้น ช่วยขึ้น ช่วยขึ้น
ลาก่อนในเว็บแตก
เตก
ปีกเครื่องบินกูหายไปไหนวะไอ้
มึงไม่โดดวะไอ้เหี้ยมึงมีร่มอยู่ไม่โดดวะไปสนามเครื่องบินกันดีกว่าสนามบิน
ปีกเครื่อง
อ๋อได้สิ
อืม
ไปรับไอ้ปุ้นด้วยเครื่องบิน
จะไปเอานั้นใช่ไหม
ใช่แล้วสิ่งนั้นน่ะ
ใช่โอเคได้เลย
สิ่งนั้นน่ะไปรับ VIP ของเรา มีแหละเก่งลำโปกของพวกเรา
ฮ่าฮ่าสบาย
หมุนเลยไหม
เ
<laughs>
ฮีย แล้วไปหัวนะคุณเรากำลังจะไปหา
เครื่องบินพวกนี้ขับไม่ได้เหรอ
ใช่แล้วปุ้นเราจะรับไปนี่เราจะไปรับอยู่นี่แหละเราใช้แค่ครั้งเดียวหรือเราใช้หลายๆครั้งดีเก่ง
ไอ้เก่งขึ้น
เลยครั้งสี่เฮีย
<laughs>
ได้หลายครั้งดิแล้วก็มาแล้ว
ลงแนวตั้งหรือแนวนอน
ไอ้เฮียเอาให้มันขึ้นได้แล้วก็ลงได้ดิวะ
<laughs> ลงแล้วเนี่ยคนหนึ่งอะกูว่าไม่รอดเสาไฟฟ้าว่ะ
ไปตรงนู้น
ตรงไหน
ว่าจอดตรงนี้ดิตรงนี้วิ่งทางโล่งสบาย
ตรงนี้แหละแม่งโล่งแล้วตรงนี้เลยเนี่ย
มึงดูเสาไฟฟ้าด้วยเก่งปีกมันเราถึงไหมเนี่ย
ที่ไหนวะเหี้ย
กูว่าไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ย
กูว่าไม่ได้แน่นอน
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ย
ไม่ได้
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ถนนใหญ่ถนนใหญ่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาได้ไงกูเห็นแล้วกูเห็นเครื่องบินแล้ว
ถนนใหญ่ไหนวะ
เฮ้ยมันขึ้นเอ้ยขึ้นนี่เลย
ยิงที่ว่าเครื่องบินกำลังจะตกไอ้เหี้ย
พอก่อนพอก่อน
มันไม่เหมือนกำลังลงจอดมันเหมือนกำลังจะตกไอ้เหี้ย
ควักกล้องมาถ่าย
เฮ้ย ตัวนี้แหละ
เออตรงนี้พอแล้วก่อน
น้ำมันตื้นอยู่
เย้ยน้ำไอ้สัตว์เอ้ยปีก
ไปอีกไปอีก โอ้
ถอยถอยถอยหลัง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 
ได้ เดี๋ยวถ้าเราขับต่อไปเครื่องมันจะติดไฟได้อยู่ได้อยู่
เออ
ไอ้ปุ้นมาปุ้นมา
ไอ้ปุ้นไอ้เวฟลงมาเร็วลงมาเร็ว
ลงมาเร็วเลยมีตรงไหนวะ
เห็นไหมนะเห็นไหมนะ
มันนี่มันนี่มันนี่มันขึ้นรถมันขึ้นรถ
ไหนวะ โอเคโอเค
เห็นพวกไอ้บอเห็นพวกไอ้บอแบงค์แบงค์ถอยหลัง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 
แย่ สุดยอดเลยเก่งเรานี่มันนักบินขั้นสูงจริงๆ
นายก่อนนะ นายมีผู้ช่วยอย่างฉันอยู่อะ
แย่ ใช่แล้วเยี่ยมไปเลย ผู้ดูสภาพบรรยากาศเป็นอะไรวะต้นหนเครื่องบิน
ตายคู่ไอ้เหี้ย
มันติดอยู่แล้วอ่ะมันไปไม่ได้อ่ะมันติดอ่ะ
ไม่เป็นไรมึงเห็นไหม มึงเห็นไหมปุ้น มึงเห็นสิ่งที่มันกำลังขยับอยู่ไหมนั่นแหละขูดไปเรื่อยๆถึงแม้จะมีไฟอยู่ตรงปีก็ตาม มันไม่ได้อยู่ที่เครื่องเปลี่ยนเครื่องใหม่เถอะไป
ฮะ นั่นยังไงวะ เอาไม่เอาไม่เอาไปแล้วเลยอย่าแต่งตัวละครใหม่
เป็นนั่นแหละโดนแล้ว
แล้วทำไมตอนแต่งมึงไม่คิดวะ
ฮะกูคิดแล้วคือตอนถามหน่อยตอนแต่งนี่มันต้องกดไอ้มันกดคลิกมาไม่ได้เหรอโอ้โห
ใช้ส่วนใหญ่ใช้แป้นใช่ให้มัน drop ของทิ้งไว้
ได้ไงขายได้แล้ว
ไอ้เหี้ยโดน
เราต้องไปขับเครื่องบินว่ะคุณไหวไหมเนี่ย มาเร็วตัวครอบครัวเร็ว
บุญมึงไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยยังไม่ขึ้นเลยเอาเก็บไว้ไม่เก็บเหรอ
ไปนั่งหน้าไปเลย
ไอ้เหี้ยมันยังไม่ขึ้นเลย
แล้วกด F ดิ
ไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยอย่าไปโกงงี้เดี๋ยวตำรวจขึ้นไอเวฟโอ้ยอย่าไปยิงดิเวฟ น่ะเฮีย เฟสมันไปไม่ได้เฟสไปต่อไม่ได้
ถนนโล่งดีเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
โดน
เย็นแล้ววะ
เฮ้ยตำรวจมาแหกโค้งพี่
ลงงี้เลยเหรอ
ยอมแหกโค้งหลบระยะ
อุบัติเหตุแค่อุบัติเหตุไม่ต้องสนแค่อุบัติเหตุ
เฮ้ยถ้าตำรวจมาขวานี่ลงน้ำเลยนะเว้ย เฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าโอ้
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
ย
ไอ้เหี้ยมันเหตุ
เอาโดนดิ
อุ้ยเวฟโอ้ยยอมแล้ว
ไอ้เหี้ยรถออกไม่ได้
เอารถติดไอ้รถติดเอา
ออก
เฮ้ยปุ้น
เออ
ไอ้รถ
ไอ้เหี้ย
ไป
เหี้ยปุ้น
สะบัดเลยไอ้
คนแรก
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตายกันให้หมดแล้วก็ไปขนคาโก้งั้น
เร็วคาโก้มีเวลาจำกัดนะเว้ยได้3คนได้ 3ลำ
คนละลำเลยมันมีแค่สองลำไม่ใช่เหรอ
3ลำให้
กูนั่งไปแล้วกัน
ปุ้นนั่งก็ได้ปุ้นนั่งให้คนขับมันขับในน้ำได้แต่มึงอย่าขับลงน้ำนะมันถึงดำหัวดิ่งลงน้ำอ่ะ
อยากลองขับดูนะแต่ว่าโอ้โหไม่น่าไหวว่ะคือมันต้องมุดไปข้างหลังเลย
มันลงจอด Don't fly too high
ก็คืออย่าขับสูงเกินไปแล้วก็อย่าขับต่ำเกินไป
lower โอเคขับต่ำๆนะเว้ยไม่งั้นติดดาว
อะไรอ
เออขับต่ำๆเลย
อ๋อขับสูงก็ติดดาวเหรอ
เออขับต่ำๆพอดีพอดีอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยนี่มันขับสูงไม่ได้ลำนี้มันขับสูงบ่ได้จ้าเอ้ยมันขายคนละ5 จุดจริงๆฮะ
เดี๋ยวดูแผนที่ให้
กูมันก็ต้องเป็นอีกจุดหนึ่งใช่ไหมไม่น่าจะเหมือนกูแน่ๆเลย
ดู โอ้ยเหี้ยไกลเลยไอ้เก่งกดออก
เอาไอ้เหี้ยมันให้กดลูกศรไอ้เหี้ย
เอ้า เป็นไรอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยมีคนตายไอ้เหี้ย
กด F
พ้นอย่างน้อยๆมึงก็ขับรถมาเองแล้วกันนะ
ขับรถยังไง
เอาขับรถไปขายไงอ่ะเพราะว่ามึงขึ้นมากับกูแล้วหรือว่าลูกศรไอ้ทางเหลืองมันไม่ขึ้น
แน่มันต้องขับเครื่องบินไปขายไหม
ต้องขับเครื่องบิน
ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องวนกลับไปรับมึงสินะเข้าใจแล้วล่ะ
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้อง มึงขับไปเลย
มันลงจอดยากอะคันนี้เลย
กูดับกลางทะเลแม่เย็ดไอ้เหี้ย
กลางทะเลวะ
แบงค์ภารกิจมันจบแล้ว
เออไปขับไปกลางทะเลดับยังไงเว็บไปแล้วเหลือ 3คนเดี๋ยวพาไปเล่นกิจกรรมสนุกสนุกจะด้วยเออ
เพื่อนลุกขึ้น
เอาโทษกูกด F อีกแล้ว
เป็นที่อะไรเนี่ยปุ้น
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้กู
ไม่คิดจะหาคู่ควงเดี๋ยวจะลวงคนไว้ไปเปล่า เกิดมาเดียวได้
อย่ากด F มึงกด
ไม่เลย
F ทำเหี้ยอะไรกูถาม
ไป ละไอ้ปุ้นแล้วกัน
กูถามจริงนะไอ้ปุ่ม F ของมึงนี่มันคืออะไรวะมึงคิดถึงอะไรอยู่
ฮะกูจะกด E
กด E ทำไมวะ
กดเล่นๆอ่ะปกติ บังคับเอ๊ะมันบังคับได้ไหมวะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็จ้องจะโดดอย่างเดียวเลยปุ้น
ตั้งแต่มันขึ้นบินกูแล้วนะพุทธไอ้เหี้ย
เอาแล้วของมือแต่คีย์บอร์ดเอ้ยโน้ตบุ๊ก
อยู่นิ่งไม่ได้ต้องกระโดดออกโดดแล้วไปกลางร่มไม่ได้
<laughs>
ร่ม
เหี้ย
มันไม่มี
ก็มี
มึงถูกแล้ว
มันไม่มีเรื่องชูชีพไอ้เหี้ย
มันไม่กล้ากู
ร่มมันฟรีร่มมันฟรีนี่
ไม่ได้ลงกูบ้าง
ไม่แน่ว่าสัญชาตญาณมึงอาจจะกำลังบอกมึงว่าให้มึงหนีออกจากรถคันนี้ก็ได้
เพราะข้างในมันอันตราย
เออพี่บีมึงวะไอ้มอไซค์วิวาเท่ดินี่แววมอไซค์เฮ้ยเหลือแล้วเฮ้ย
เออ
ได้เงินเท่าไหร่เพื่อน
เฮ้ย
โอ้
คุณเจ้า
ได้เงินมา
ไม่ได้ดูอ่ะ
หน้าที่เอ้ยคุณเจ้าหน้าที่มือสั่น ติดดาว
เอออย่าไปยุ่งกับแบงค์อย่าให้แบงค์มันขึ้นมาได้เว็บ
อยู่เลยไอ้เหี้ย
ช่วยด้วยเจ้าหน้าที่บ้ากาม
เฮ้ยไอ้แบงค์
อย่าให้แบงค์อย่าให้แบงค์
ไอ้แบงค์มันติดข้าหัวไอ้แบงค์มันติดข้าหัวชนมันชนมันไอ้เหี้ยไอ้แบงค์ติดข้าหัว
เอ้ยโหเฮียอะไรดีข้างหัวเลยวะ
อาจจะเข้าหัวมาเลย
แบงค์ตีข้างหัวแบงค์ตีข้างหัว
ไอ้เหี้ยลูกศรคือมันหัวมึงตายแบงค์
เอ้ยไม่ติดข้างหัวกูระเบิดทิ้งแม่งเลยนะ
จะมาไป
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพอแล้วพอแล้วโอ้
ตายไปหมดเลยเฮีย
กูเลยจะกดออกก่อนไอ้เหี้ย
บอกทำไมทีนี้กู
ไอ้เหี้ย
กดออกไม่ทันวะกูไม่ได้ถอดปุ่ม F ออกเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยแบงค์
เวน
เออเวฟจะไปแล้วเหรอเพื่อน
เฮ้ยเวฟในใจนะต่อไปงานใหญ่นะเว้ยแพงสุดเลยนะต่อไปอ่ะเยอะสุดเลยนะเว้ย
งานอะไรเงินเยอะสุดอ่ะ
บ๊ายบายเวฟ
นี่เฮ้ย
เจอกัน
ดูเวฟดิมันเป็น NPC นะเว้ยถ้ามันออกอ่ะมันจะอยู่ปะ
เอออยู่
อยู่
กับตา เราจะปูยี่ปูยำอะไรพวกนี้
ยิงหัวแม่ง
แต่ก่อนอื่นนะมึงหนีฮอก่อนเถอะ
เก็บไม่อยู่เดี๋ยวพวกเราสลัดเรือนะพุ้นโอเคป่ะ
ตอนนี้แหละ
ยัง ตอนกูโดดอ่ะมึงดูก็พอดูกูโดดก็พอ อะไรพุ้นอะไรวะอะไรวะอะไรอะไรอะไรสลัดเลยเลย
อะไร
อะไรเหรอ
อะไรไอ้เหี้ยไอ้สัส
กูไม่มีลม
เออว่ะมีลมเนี่ยว่ะเอ้ยเหี้ยแล้วกูโดนยิง
กูไม่มีลมเว้ย
มีกด F ดิกด F
กูตายดี
กด F
กูกดแล้วมันไม่มี
เฮียพาความเห็นซะดีเลย เฮียไม่มีลม
ไม่มีลมไอ้สัส
มองเห็นไม่ดีแต่ไม่มีลมไอ้เหี้ย
เหี้ย
เจ้าหน้าที่ครับผมมามอบตัว
ของมันอยู่ไหนวะ
ผมไม่ยอมโดนเจ้าหน้าที่จับล็อกไอ้เหี้ย
ต่อยไม่ได้เลย
สวัสดีครับเซอร์คุณได้รับสุนัขครับโดยคน คอมกากสวัสดีครับซินยูคุณได้รับสุนัขกับ ในที่นี้กินกลับกันทั้งนั้น
แม่
มาน้องถ้าไม่อยากเสียสิ่งถ้าอยากเสียสิ่งเข้ามาเลย จริงๆมันสวยกว่านี้ได้นะเว้ย แต่แค่ยังไม่อัปเกรดกดแท็บเลือกท่าได้นะเว้ย แต่ออกไม่ได้นะเว้ยเต้นแล้วเต้นเลย
เต้นแล้วก็ต้องเต้นต่อไอ้ฮะ
เต้นตลอดชีวิตเต้นแล้วหยุดเต้นไม่ได้
เห็นแล้วไม่ต้องเตือนต่อยกเลิกเลยวะ
นั่นแหละแกติดกับฉันแล้ว โดนมนต์สะกด
กูรู้สึกหน้าอย่างมึงเนี่ยถ้าเกิดแต่งตัวดีๆนี่เป็นเสี่ยเลยนะเว้ยดูเป็นเสี่ยเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยหน้ามันจนเกินไปดิ
เฮ้ยกูเท่นะไอ้เหี้ย
NPC
ไม่
PC มึงไปเดิน
เฮ้ยมันเจ๋งเว้ย
เฉยๆคนไม่รู้เลยนะเว้ย
มันดูกลืนไปกับภารกิจอะแล้วมันแบบเอ้ยมันเจ๋งนะเว้ยดีกว่ากูไอ้เหี้ย
กูอยากกับ NPC เลยเหี้ย
เกินไปกับฝูงชนนะ
หน้าลุงเอาจริงๆกูว่ามึงดูดีอยู่นะในฐานะคำว่าลุง
เออถ้าเขาว่าลุงมาดูดีเว้ยแต่กูไม่อยากได้ไงมันแก่ไป
ไม่ไหวไหวไอ้คนเทไม่ไหวแล้วเฮีย เทหกไปแล้วอะไรไม่เป็นไรขี้แตกก็ขี้แตกที่นี่แหละอ้าวของกูเก่งโอ้จุดแล้ว
คิวเอง
โอ้เสียบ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  หน้าเก่งยืดแล้ว
กูบ้างกูยังไม่เห็นแอนิเมชันแก้วกูเลย
เอาอีก
ยังไม่เห็นกูเมาเลยเนี่ย
กูยังไม่เห็นตัวละครกูแบบเทลินเลยอ่ะเทลินให้ไอ้สัสเออ
โดนแก้วแล้ว
เฮ้ยพวกมึงสองคนเมาแล้วนี่เหี้ยกูยัง
มากู
โอ้ คอแข็งเด็กแดกไปเยอะเนี่ย
อี้
อันนี้ไม่ต้องทีกูกินเอง รสชาติดีดี
แดกดิเพื่อนแดก
กิน
เราจะไม่ตีโดเรมอนหรือเปล่าเนี่ยแดกไม่หมดสักที
โอ้ตัวกูเอี้ยวแล้ว
อันนี้
ตัวกูเอี้ยวแล้วโย่
เฮ้ยยังไหวอยู่
ไม่ต้อง
กูยังไหวไอ้เหี้ยนี่ยังอีกยิ้มไปก่อนทุกรอบ
กูเทแล้ว
เหี้ย วู้วู้กูจะล้มเลยเหี้ยแก้เพื่อนเฮ้ยคว้าไว้
โอ้
เดี๋ยวแดก
จอห์นวิกคุงจอห์นวิกก็ทำได้เว้ยนั่นแหละโอ้โห
ยกหมดเลย
เอามึงพี่ลิ้นดิลิ้นเลย
เป็นร้อยแก้วเมื่อไหร่กูจะตายสักที
ลิ้นสิพี่ลิ้นนั่นแหละครับ นั่น ปานี่ชิบหายเลย
สภาพมันจะร่วงแล้วเนี่ย
เป็นร้อยแก้วซะเกิน8แก้ว4แก้ว8 แก้ว
โอ้แม่งเอ้ยมึนว่ะ เอาอีกสักแก้วก่อนนอน
เฮ้ยแอนิเมชันกูว่างแล้วเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยต้องตัวกูค้าง
เราสิงแล้วตอนนี้
เฮ้ย เออได้ละเหี้ย
เดี๋ยวกูจะลินเองเดี๋ยวกูลินเอง
ได้ไงล่วงแล้วตอนขยับตัว น็อกแล้ว
เองรอเลย เออขอลิ้นหน่อยแก้วไอ้เหี้ย แก้วเออ
ไอ้เหี้ยมันรีดได้เดียวด้วยนะ
ดูซิว่าจะมีใครมาโผล่ตรงนี้หรือเปล่า
อืม
บนเอาเลยบน
ลมมันแรงนะเว้ยมึงใจเย็นดิ
<laughs> สกิดนิดเดียวพ้นสกิดนิดเดียวขี้เกียจพอ <laughs> เอาละครับ
กูตีตามไหลปุ้นดีกว่าไอ้เหี้ย
นาตาชาโรมานอฟ
นี่น่าจะโอเค
ปิ้ว โฮมรัน
ไอ้
เยอะเลยนะแต่กูก็เรียนไปอยู่นู่นอ่ะ
ไอ้ perfect hit
นี่
อุ้ยลูกโด่งปิ้งปิ้ง
ไอ้โกงไม่เห็นโกง
กลายเป็นลูกคู่ซะแล้วได้เวลาชนะแล้วชนะ
เอวเจ้าน่ะ